แห่งนี้เนี่ย600 ไร่ หน้าหาด 1,200 เมตร กิโล2กับ200 เมตร ลึกเข้าไปในแผ่นดินอีกประมาณ900 เมตร ตรงนี้จะกลายเป็นลานซีเมนต์ลานที่จะวางตู้คอนเทนเนอร์ ตัวท่าเรือยาวจากตรงนี้ลงไปในทะเล1 กิโล เป็นสะพานคอนกรีตตรงไปถมทะเลเพื่อที่จะให้เรือใหญ่มาจอดแต่ทะเลมันตื้น ก็ต้องขุดทะเล ขุดแล้วจะทำยังไงไม่ให้ทรายกลับเข้ามาก็สร้างเขื่อนกันขึ้นเป็นตัว L อยู่กลางทะเลเขื่อนยาวเป็นกิโล อยู่ตรงนี้แหละ และเชื่อว่าเดือนตุลาคมมหาภัยที่ประสิทธิชัยบอกไว้อาจจะมีเวทีรับฟังความคิดเห็นเริ่มต้นการทำ EIA ของท่าเรือสวนกงคู่กับท่าเรือปากบาลาในฝั่งสตูล สองท่าเรือนี้จะเชื่อมด้วยรถไฟรางคู่ที่วิ่งระหว่างท่าเรือนี้กับท่าเรือปากบาลา มีแนวโน้มจะเกิดนิคมอุตสาหกรรมขึ้นในฝั่งปากบาลานั้นมีแน่แผนที่เห็นแล้วอยู่แถวละงูกับมะนังฝั่งสงขลาไม่รู้อยู่ไหน แต่ว่าแปลกๆตรงที่มีโรงไฟฟ้าถ่านหินเทพาโผล่ขึ้นมาตั้ง 2,200 เมกะวัตต์ จริงๆโรงไฟฟ้าจะนะนี่ก็ 1,400 1,500 เข้าไปแล้วนะครับมโหฬารใช้ได้แล้ว ดังนั้นจึงเชื่อว่าอุตสาหกรรมแถวแถวนี้ก็คงไล่จากสวนกงไล่ไปถึงเทพานั่นแหละแถวนี้แหละที่เหมาะสมกับการสร้างนิคมอุตสาหกรรมสงขลาสตูลปัตตานีด้วยกำลังจะเปลี่ยนไป และนี่คือเหตุผลสำคัญที่เรามาจัดงานอะโบ๊ยหมะที่นี่นะครับเพื่อประกาศให้คนทั้งโลกประกาศรัฐบาลรู้ว่า แผ่นดินตรงนี้เราไม่อยากให้มันเป็นท่าเรือน้ำลึกนะโว้ย เราไม่อยากให้เป็นอุตสาหกรรมเราอยากให้มีเนินทราย300 ปี500 ปี 1,000 ปีแห่งนี้ไว้ข้างหลังนี้บ้านสวนกงนะครับพี่น้องไม่กี่หลังคาเรือนอยู่กันมา4ชั่วอายุคน รุ่นทวดฝังกูโบไว้ที่นี่ฝังไว้กูโบที่นี่4ชั่วอายุคนตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1ที่2ไม่รู้200 กว่าปีแล้ว เขาอยู่มาก่อนมีประกาศแต่ว่าพอมีกฎหมายเกิดขึ้นชาวบ้านบ้านก็กลายเป็นอยู่ในที่ดินสาธารณะ ที่เรานั่งนี่เป็นดินสาธารณะถูกไล่ที่โดยง่าย เหมือนกับคนเทพาโดนไล่ง่ายๆเพราะอยู่ในดินสาธารณะกฎหมายมาทีหลังประกาศทีหลังชาวบ้านชาวบ้านไม่รู้เอาอะไรไปพิสูจน์เพราะว่าไม่เคยเก็บหลักฐานอะไรเพราะเราก็ไม่คิดว่าชีวิตเราต้องเก็บหลักฐานอะไรมากมายยาวนานขนาดนั้น และนี่จะเป็นหายนะที่สำคัญ เสียงของการเสวนาวันนี้เนี่ยก็คาดหวังนะครับเราไม่ได้คาดหวังว่าส่งไปถึงรัฐบาลหรอกเพราะเรารู้ว่า หูมันไม่ได้ยิน แต่เราคาดหวังให้พี่น้องทุกคน ที่มาร่วมงานที่นี่ส่งเสียงนี้ไปบอกเพื่อนเราบอกพ่อแม่พี่น้องของเราบอกคนในชุมชนของเราบอกผ่านทุกวิถีทางทั้งโดยวาจาโดย Facebook โดยการแสดงออกโดยทุกโอกาสที่มีเพราะเสียงประชาชนเท่านั้นที่ทำให้รัฐบาลไม่สามารถ เปลี่ยนภาคใต้เป็นอุตสาหกรรมได้ อันนี้ก็ขอขอบคุณวิทยากรทุกท่านนะครับที่ร่วมให้คำตอบร่วมชี้ทางออกในวันนี้นะครับแล้วก็ขอให้พี่น้องทุกคนนะครับมีความสุขกับกิจกรรมวันอะโบ๊ยหมะต่อนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ ต้องขอบคุณ